ชนะโดยไม่พึ่งแคนดี้ไม่ได้เลยเหรอนี่มีดาวเป็นเดิมพันนะเนี่ย
หนูไม่ได้กะจะเอาชนะอยู่แล้ว หนูอ่ะก็แค่อยากจะชนตูดงอนๆของพี่ยังไงแหละ
ไปไอ้พวกอยู่หลังกูไอ้พวกอยู่หลัง
พี่ผมป่วยบวมมากพี่อยากบวมอยู่
ไอ้ไม้มึงพาตัวอะไรมาด้วยเนี่ย
pattern เดียวกันเฉย
กูเอาจะพี่อังกระเด็นเลย พี่อัง พี่อังทำไมพี่
เริ่มไป
กูมีคำถามนะ สรุปจะมีบึ้มแป้งปะ2 4 6 8 10เนี่ย
วันหนึ่งนะ2 4 6 8นี่แปลว่าอะไรนะพี่หมายถึงว่า
โดนบึ้มแป้ง
สนามนี้ที่1 1,000 ดาว
โอเค
ต้องดี
โอเคโอเคเอาจริงนะเอาจริงนะ
Round one. 3, 2, 1, go!
มึงจะเปิด
อะไรต่อย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรขอโทษขอโทษ
มีคนหิวน้ำมีคนไทยมีคนหิวน้ำ
ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับดาวเข้ามาเกี่ยว
お前はもう死んでいる。
กูไอ้สีม่วงไม่มีดาวแต่กู
ใครขวางกูว่าชนหมดอ่ะ อุ้ยกันดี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 
กูไปที่หนึ่งเลยเฮีย
ทำไมมุ้ยชนกันดี้
เอ้ยไอพี่อา แคนดี้แคนดี้มาดูดตูดกันไปตามพี่อังดิ
โอเค
ดูแล้วดูดไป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 
ชนะโดยไม่พึ่งแคนดี้ไม่ได้เลยเหรอนี่มีดาวเป็นเดิมพันนะเนี่ย
หนูไม่ได้กะจะเอาชนะอยู่แล้ว หนูอ่ะก็แค่อยากจะชนตูดงอนๆของพี่ยังไงแหละ
Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong.
แล้วได้ดาวเอาไหม
เอา
เออเนี่ยก็ดูดิพึ่งคนอื่นไม่
เอาดาวมาแคนดี้เคยได้สักดาวหรือเปล่าก็ไม่เคย
แคนดี้
มันไม่เกี่ยวกับดาวหนูพึ่งแคนดี้เพื่อตามไปชนพี่ต่างหาก
ไปไอ้พวกอยู่หลังกูไอ้พวกอยู่หลัง
พี่ผมป่วยบวมมากพี่อยากบวมอยู่
กูถามจริง
ทำไมกูชนเขาแล้วกูร่วงเอง
何？
ไอ้ไม่ ถือว่ามีการพัฒนา
Yes.
ไม้เราที่สี่
Bye, have a great time.
ไปด้วยกัน
จอยไม่ชนหน่อยเหรอพี่
คนทำไม
ไอ้เหี้ย มึงตอนแรกชนกูไอ้ชิบหาย
อะไรมึงเนี่ย
แล้วเป็นอะไรกับรถกูคันเดียวเลย
ไม่มี
รถกูนำไปตั้ง3-4 รอบ
จะไปไหนฮะ
กูจะไปไหนเรื่องกูไอ้สัส
เอ้ยเหี้ยเอ้ย แล้วทำไมกูต้องมาชนพี่อังด้วยเนี่ย
อันแน่ อันแน่
แน่กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไม้ขอดูดตูดหน่อย ไม้ขอดูดตูดหน่อย
Oh my god มึงวิ่งผิดไง
น้องไม้ขอดูดตูดหน่อย
ไม่เอาพี่ตูดผมเก็บไว้อย่ามายุ่ง
ไอ้ไม้มึงพาตัวอะไรมาด้วยเนี่ย
พี่ช่วยด้วยมันมีตัวมันมีบางคนตามมาพี่
ตอนนี้
เอาปาก
ไป
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปใน
ต่อหน้าต่อตากูเลยจะแล้ว
ชาติหน้าจะไหว้พระขอให้ไม่เจอพี่จอย
โอ้ยเลย
จำมาจากไอ้โค้ด
ผมอยากชนอยากชน
เอ้ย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  ได้ กูอยู่ข้างหลังแล้ว
ก็มาดิก็มาดิแน่จริงก็ปัดหนูให้ได้ดิวะ
เราจะไม่เจอใคร เราจะไม่ต้องชนกับใคร
แน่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  อะไร ไหนบอกมาทำไม่ได้
อเล็กทำดีอเล็กทำดี
สีม่วงแหละ
เฮ้ยไม้นี่ที่เหลือก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่ะ
พี่เอาไอ้ตัวนี้ออกไป
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินเจอเพื่อนสดใส
มันอยู่ไหนกัน
เอ้ยเอ้ยเอาขอบคุณ ไอ้อย่างแม่งแข็งจังวะ
จอยทำไรอ่ะอยู่ดีๆก็ปัดเอง
แม่งแข็งจังวะ
เข้าไปสิ เข้าไปสิ เข้าไปสิเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ลบหน่อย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 คะแนน
ทำไมมันเดือดจังวะ
คุณรออีหลังดังกว่าโว้ยอเล็กอเล็กอเล็กยาฮู ไทยบอกที่ 1,000 ดาวนะคะส่งมาเลยค่ะเพจJorJoy อย่า
Round two.
พี่ว่าวาแกนเถอะ
วาแกนพี่จอยขับเก่งเลยนะใน
วาแกนมา
ฉันไม่เคยขับวาแกนฉันไม่เคยขับวาแกน
อะไรก็ได้ที่มันชนแล้วคว่ำอ่ะ กูไอ้สี่ลูกเนี่ยไม่มีดาวแต่กูเนี่ย
ใครจะตกเขาเว้ย
Three, two, one, go!
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนไปดิ
ไอ้ไม้ยา
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
อ้าวพี่อังตกแต่ไอ้ไม้ไม่ตกว่ะ
มึงไปคนเดียวได้เชียว
เชื่อมัน
บายบาย
วู้ฮู้
หมุน
ไม่หมุนเว้ย
เอาว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันต้องวนขึ้นเขาพี่
เฮ้ยรถแม่งคุมยากว่ะแคนดี้
ก็ไม่อยากโดนชนก็แซงไปสิ
อะไรอะไรของพี่
Surprise, motherfucker.
แม่กูว่าละกูว่า แม่งขับยากชิบหาย
ฉันอยากจะตูดจูบตูดสีชมพู
เอ้าแล้วอยู่ดีกู
แพทเทิร์นเดียวกันเฉย
กูเอาจะพี่อังกระเด็นเลย พี่อัง พี่อังทำไมพี่
แรงเกิน
กูว่าแล้วพี่อังสุดละ
Round three.
เอาก่อนเลยละกัน
ขับตรงๆคืออะไรไม่รู้จัก
เย็ดเค
ไอ้พี่จอยโหตูดพี่จอย
พี่อังเขาเล่นกูตั้งแต่แรกเลยว่ะ
ตะกี้มึงเล่นกูเต็มอุโมงค์มึงยังต้องถามกูอีกเหรอ
เอา
เอา
อย่าไปยอมครับผม
ผิดอะไรไปเล่นด้วยเหรอ
มันคือ circuit adventure ต่างหากล่ะ
ระเบิดด้วยเหรอ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยเชี่ยกูชน
อเล็ก
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้ขอบใจ
โอ้ยจอจอย
เฮ้ยมันมีคนตามตูด
ขอดมหน่อย
เดียวกันเลย
รู้เคเคอย่างนั้นเหรอ
มันง่ายไปป่าวะ
เขาไม่น่าขับได้ทุกคนใช่ปะ
เราไม่จำเป็นต้องเหินได้ปะเราลงข้างล่างได้ปะ
ได้
ตูม ความสงสัยเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยกูระเบิดคนวะ
ตูม
ข้างหน้าอากาศดีจังเลยพี่จอย
ใช่ รู้สึกชิวๆ
เราไม่โหลแล้วว่ะ
เฮ้ยระวังโทษทีมาเท่ว่ะ
เคอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูกำลังจะน็อกรอบใครวะคนนั้นอะสีเหลืองๆอะ
เดี๋ยวกินออกเดี๋ยวกินออก
ไอ้ไม้เหรอ
เดี๋ยวนะพี่ไม่ได้รอบแล้วเหรอไม่นะ
ไม่นะพี่อังแซงแล้ว
มึงเล่นกันยังไงให้น็อกรอบวะกูถาม
ไอ้ไม้โดนล็อกรอบเหรอก
ำลังจะ
พี่ต่อยมาแล้ว
ไอ้ไม้ชนกูจริงๆเหรอ
โอ้ไม่ทัน
Round 4.
ที่ผ่านมาถือว่าเป็นการซ้อม 15 ด่าน
เคน่าจะยังไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าพูดแบบเนี้ย
ซ้อม 15 ด่านเพื่อด่านนี้แหละด่านจริง วัดกันที่ด่านนี้ด่านเดียวเลยนะโอเคนะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะกูที่หนึ่งชัวร์ๆนี่หว่าฉะนั้นกูรังแกคนอื่นได้ดิ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
จอยรังแกอะไรให้ผมได้ไหม
ไม่
ไรเด่นใช้สีชมพูซ้ำอ่ะ
ไม้ให้กี่ดาวอ่ะมีอะไรให้ปะมีอะไรให้ปะไม้บอกมา ไม้ รีบๆพูดไม่งั้นกูจะตัดสินใจแล้วนะ รีบๆพูดไม่งั้นกูจะตัดสินใจแล้วนะ
300พี่300
อะไร300อะไร
300นะ
โอเคโอเค โอเคกูพาเล็กลงน้ำแล้ว300ดาวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกูขัดขวางอเล็กให้300ดาวนะสัญญาแล้วนะ
แค่นี้กูซื้ออีกคนได้ไหม
พี่หัง
มีอีกตั้งหลายรอบ
อเล็กอเล็ก 300 ดาวกูทำเกินราคามากเลยนะกูบอกก่อน <laughs> กูขายวิญญาณแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตุนนะเดี๋ยวกูจะตุนนะ
จอยรายงานผลประกอบการหน่อยพี่
อเล็กอยู่ที่6
พี่อ่ะ
พี่เหรออยู่ที่8เพราะพี่ดักคนอยู่
พี่ต้องดักอเล็กนะพี่
ได้
จอดดักเลยเหรอ
โอ้พี่จอยจอดดักหนักมาก
เอาเหี้ยกูติด อ๋อเชิญผ่านเชิญผ่านเชิญผ่านโอเคโอเคโอเค
จอน
อเล็กกูมาแล้ว
No, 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 no.
อเล็ก อเล็กมึงไม่ได้เข้าหรอกกูบอกเลยอเล็ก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 
ฝนเพิ่งตก
จ้างพี่อังช่วยพี่อัง
<laughs>
ลื่นขนาดนี้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจะที่สี่เลยสัตว์
อเล็กมึงอะพลาดมึงอะจ้างมือปืนไม่มีประสบการณ์ก็กูที่จ้างที่หนึ่งจ้างที่หนึ่ง
กูพังมากอ่ะไม่รู้หรอกกูโดนอะไร
กูสงสารอเล็กมากเลยขนาดกูเป็นคนรังแกมันกูยังสงสารเลย ไม่300 ดาวนี่ถูกไปว่ะมึงต้องให้สัก1,000 ดาวแล้วป่าวะ
ไม่รู้ในกระเป๋าพี่พอไหม
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ